นั่งก่อนไหมนั่งก่อนไหม
เออเออเออ
โอเค ว่าไงว่าไง
เออพี่อยากจะถามมาหน่อย
ถามอะไรอ่ะ
เออตอนเย็นนี้เราว่างป่ะ
เออ ตอนเย็นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวดูคิวก่อน
เออใช่ นั่นเธอทำอะไรกับกระดาษของเธอ
iPad ไง
นั่นเหรอ iPad
อืมใช่เปิดได้ด้วย
โอ้รุ่นนี้คง eco มากเลยสินะ
เออตอนเย็นนี่เหรอไปที่ไหนไปที่ไหน
เออใช่ เออว่าจะชวนไปโบสถ์หน่อยอะ
เอ้าเย็นนี้ที่โบสถ์มีอะไรอ่ะ
เอ้าก็วันนี้วันคริสต์มาสไง
ฮะ
เออวันนี้
วันนี้วันคริสต์มาสเหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ยจริงดิไม่รู้เลยเนี่ย
เออ
อยากไปอยากไปอยากไป
เออไปนะ
ไปไปไปเอ้ยแต่เดี๋ยว
อ่า
ก่อนไปขอถามได้หน่อย
อือฮึ
แบบสงสัยอ่ะ
สงสัยอะไรอ่ะ
ทำไมวันนี้ชาวคริสเตียนถึงต้องเข้าโบสถ์กันด้วยอ่ะ
ก็เพราะว่าวันคริสต์มาสนะ
เอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
แล้วทำไมวันนี้พี่แต่งตัวแบบเนี้ยเหมือนชุดนอนเลยอ่ะ
ทำทำไมอ่ะ
มันเชยแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ เชยเหรอ นี่เธอว่ามันเชยเหรอ เธอรู้ไหมเนี่ย ชุดนี้เนี่ยเมื่อสองพันปีที่แล้วเนี่ยมัน in trend มากเลยนะ จริงๆและอีกอย่างเนี่ยพี่กำลังแต่งตัวเป็นชาวอิสราเอลซึ่งนั่นก็เพราะว่า พี่จะร่วมแสดงกับละครกับกลุ่มอนุชนที่โบสถ์ มีชื่อเรื่องว่า Unseen Christmas เรื่องราวของคริสต์มาสที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน
อ๋อ รู้แล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้
ไง
แต่เอ๊ะ คริสต์มาสมันเกี่ยวอะไรกับประเทศอิสราเอลอ่ะ มันเป็นเทศกาลของคนอเมริกาไม่ใช่เหรอพี่โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ไม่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  เราแหละมั่วมั่วเลยจริงๆแล้วเนี่ย คริสต์มาสเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศอิสราเอล เป็นเทศกาลการฉลองของการบังเกิดของพระเยซูเป็นวันที่พระเจ้าประทานของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับโลกใบนี้
อืมเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง พระเยซูใครอ่ะ
พระเยซูก็คือพระบุตรของพระเจ้าที่มาเกิดเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ครับ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนะ พระเยซูเป็นพระเจ้าใช่ไหม
ได้
และเป็นพระเจ้าแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ยังไงอ่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละนี่แหละนี่คือเรื่องราวมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ที่ทำให้ทุกคนได้ฉลองวันคริสต์มาส วันนี้ แย่จริงฉันลืมหมด
พี่พี่ นี่พี่ลืมเหรอ
เออ
เดี๋ยวลืมไปอีกอย่างหนึ่ง แล้ววันคริสต์มาสใช่ไหม
ใช่
เรื่องต้นคริสต์มาสซานตาคลอสหิมะมันหายไปไหนหมดอ่ะ
อ๋อไม่ไม่คริสต์มาสแรกเนี่ยไม่มีของที่ว่ามาเลยครับแต่เชื่อหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีวันคริสต์มาสในวันแรกเราก็จะไม่มีคริสต์มาสที่เต็มไปด้วยความสุข ไม่มีคริสต์มาสที่เต็มไปด้วยการเฉลิมฉลองอย่างที่เรามีกันทุกวันนี้
อืมแล้วคริสต์มาสแรกใช่ไหม
ใช่
มันแตกต่างจากคริสต์มาสทุกวันนี้ยังไงอ่ะมันแตกต่างจากวันนี้ยังไงมันเป็นยังไงหรอ สงสัยเรื่องจะยาว
โอ้ยเรื่องนี้ยาวยาว
ต้องนั่งต้องนั่งโอเคโอเค
นั่งก่อน มันเป็นช่วงเวลาที่ดูมืดมน ไม่มีบรรยากาศการเฉลิมฉลอง ไม่มีเทศกาล ที่เต็มไปด้วยความสุขอย่างที่เรามีกันทุกวันนี้ สาวเริ่มบิวแล้ว อยากฟังว่า
เฮ้ยอย่าแต่เดี๋ยวก่อนฝากวาง iPad ไว้ตรงนั้นหน่อยได้ไหม
ไอแพดจริงเหรอเนี่ย
ใช่
นะ
อย่าเอาเลย
ลองหลับตา หรือหลับหรือยัง
หลับแล้วอยู่นี่
เออ จินตนาการถึงภาพ เอออยู่ตรงนั้นแหละ จินตนาการถึงประเทศอิสราเอลเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ภาพจะเริ่มปรากฏเข้ามาในหัวของเธอ คนกลุ่มแรก ที่ได้ฉลองคริสต์มาส ก็คือชาวยิวที่จนมากพวกนี้นี่แหละ
พรุ่งนี้ได้เหรอ
เออพวกนี้เลย
โอ้
เรามาพูดใส่ไมค์หน่อย
พวกนี้เหรอ
ใช่ พวกนี้แหละ
ทำไม สภาพเขาถึงเป็นแบบนี้กันล่ะ
นั่นก็เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยครับ ชาวยิวถูกปกครองโดยอาณาจักรกรุงโรม ถูกปกครองโดยกษัตริย์ที่ชั่วร้ายซึ่งถูกแต่งตั้งให้ปกครองชาวยิว กษัตริย์ผู้นั้นเนี่ย มีชื่อว่า เฮโรด ออกมาแล้วเออคนนี้แหละ
นี่เหรอ
ว่า เฮโรด ใจโฉด ชั่วช้าสามานเขาคือกษัตริย์ที่โหดร้าย แต่แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เขากลัวที่สุดซึ่งนั่นก็คือการที่เขาจะถูกแย่งอำนาจโดยกษัตริย์ที่ชาวยิวกำลังรอคอยผู้นี้แต่ว่า พระเยซูก็ไม่ได้มาในรูปแบบที่เขาคาดคิดเอาไว้ ดูสิเขาเครียดมาก หนีไปแล้ว
โอ้พี่ต่อ ดราม่ายิ่งกว่าละครทองเนื้อเก้าอีกนะเนี่ย
มันดราม่ามากเลยล่ะน้อง
นี่แบบลำยองเลยป่ะพี่
โอ้ไม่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 
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออนางเอกของเรื่องเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากในการดำเนินชีวิตนะฮะเธอเป็นหญิงสาววัยรุ่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละมานั่งก่อนยาว แล้วก็เป็นหญิงสาววัยรุ่นธรรมดาธรรมดานี่แหละครับเธอมีชื่อว่ามารี เธอถูกเลือกโดยพระเจ้า ก็เพราะว่าเธอเนี่ยมีทัศนคติที่ดี
คนนี้เหรอ
เออคนนี้แหละ
นี่น่ารักอ่ะ
แหม ตอนนั้นเนี่ยมารีก็ยังเป เป็นหญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละฮะเป็นหญิงสาวพรหมจารีแต่ว่าตอนนั้นน่ะเธอก็มั่นละมั่นกับชายช่างไม้ที่ชื่อโยเซฟ
อืม
เรื่องมันมีอยู่ว่า วันหนึ่ง พระเจ้าก็ได้ส่งทูตสวรรค์มาหามารี
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ ทูตสวรรค์แบบแบบนี้เลยเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้แบ๊วไปกลับไปกลับไปไม่ใช่
แล้วเป็นแบบไหนอะ
ทูตสวรรค์องค์นี้ฮะมีชื่อว่ากาเบรียลเป็นทูตสวรรค์ที่น่าเกรงขามมาก เห็นไหม คือขนาดว่ามารีเห็นแล้วก็ยังตกใจล้มลงด้วยความกลัว
โอ้โห
กลัวน่ากลัวมั้ง
ถ้าเป็นนุ่นเจอทูตสวรรค์แบบนี้ อ๋อเป็นนุ่นก็เป็นลมเหมือนกันนะเนี่ย
เออก็จริงพี่ก็คงเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยกาเบรียลนำสารมาจากพระเจ้าโดยตรง กาเบรียลมาบอกกับมารีว่าเธอไม่ต้องกลัวเพราะพระเจ้าให้มาบอกว่าเธอเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ทั้งทั้งที่เธอยังเป็นสาวพรหมจารี แต่เธอจะได้ตั้งครรภ์อย่างมหัศจรรย์และก็คลอดบุตรชายซึ่งก็คือพระเมสสิยานั่นเองและยังกำชับอีกว่าจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่า เยซูซึ่งหมายความว่าพระผู้ช่วยให้รอด
อืม แต่เรื่องนี้มันก็ตอบยากเหมือนกันนะถ้าเป็นนุ่นนุ่นก็ไม่รู้ว่าจะตอบพระเจ้ายังไงนะ
ใช่
คือแบบ เรายังไม่แต่งงานแล้วอยู่ดีๆจะมาให้เราท้องแล้วคนอื่นจะมองเรายังไงอ่ะ
ใช่ครับแต่คือตอนนั้นเนี่ยมารีก็บอกแค่ว่าเธอเนี่ยยินดีที่จะรับใช้พระเจ้าก็เพราะว่าเธอรู้ว่าเนี่ยเป็นเกียรติมากเราลองเราลองนึกตาม จากผู้หญิงทั้งโลกแต่เธอได้รับเกียรติให้เป็นมารดาของพระบุตรของพระเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับเกียรตินะครับ
คนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเธอเธอมั่นกับโยเซฟแล้วและยังไม่ได้แต่งงานกันด้วยคืออยู่ๆมาท้องอย่างเงี้ย ก็ต้องโดนเข้าใจผิดครับเป็นธรรมดาว่า
อืม
เออไปท้องกับผู้ชายคนอื่น
อืม แต่ก็จริงแหละเนาะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อเรื่องราวที่พระเจ้า ทำให้มารีท้อง่โดยที่ยังเป็นสาวพรหมจารี
ใช ใช่คือตอนนั้นเนี่ยมารีก็ต้องโดนดูถูกเหยียดหยามต่างๆนานาเพราะว่าก็อย่างที่เราเราเข้าใจกันแหละครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อในเรื่องที่ทูตสวรรค์บอก ส่วนโยเซฟ โยเซฟออกมาแล้ว ในตอนนั้นเนี่ยพอรู้อย่างนั้นเนี่ย
เครียดมาเชียว
โอ้เครียดเลยแหละพอมารู้ว่า คู่หมั้นของตนเนี่ยอยู่ๆก็ท้อง โอ้โหเป็นเราเราก็ช็อกอ่ะ
อืมมาก
เออเราก็คงคิดว่าแบบไปท้องกับใครมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คง เสียใจมาก
อืมอืม
ก็เลยอยากจะขอมารีถอนหมั้นอย่างลับ
เริ่มเริ่มดราม่าขึ้นมาเยอะๆแล้ว
เออเริ่มละ แต่ว่า แต่ว่าในคืนหนึ่ง กาเบรียลทูตสวรรค์ของเธอก็ได้มาเยี่ยมโยเซฟในความฝัน แล้วก็มาบอกกับโยเซฟว่า อย่ากลัว ที่จะรับมารีเป็นภรรยาเลย เพราะมารีคือมารดาของพระบุตรของพระเจ้า แล้วทูตสวรรค์ก็กลับ
แล้วเขาก็ไปใช่ไหม
ใช่ หลังจากนั้น สุดท้ายแล้ว โยเซฟ ก็เลยได้รับมารีเป็นภรรยา
อุ้ย โอ้ ในที่สุดเรื่องราวความรักครั้งนี้ก็จบลงอย่าง happy ending เป็นความรักของทั้งคู่จบลงอย่างสวยงามเลยพี่โต
เออ
ฮะ
โทษโทษ
อะไร
ยังยัง
ยังไม่จบอีกเหรอ
เออยังไม่จบนี่เพิ่งเริ่มเรื่อง
นี่มันหลายหน้ากระดาษแล้วนะ
โอ้โหซ้อมมาตั้งเยอะจะจบอะไรง่ายๆแค่นี้ ไม่ใช่ไม่จบ
เอานั่งหน่อยนั่งหน่อย
เออนั่งมานั่งก่อน รีบจังเลย นะฮะ พอวันเวลาผ่านไป
อืมอืม
มารีก็เริ่มท้องแก่ใกล้จะคลอด อยู่ดีๆอยู่ดีๆจักรพรรดิซีซ่าแห่งอาณาจักรโรม ในสมัยนั้นเนี่ยซีซ่าใส่แว่นด้วย
โอ้มีแว่น
ไม่รู้แว่นนี้ลดราคาเหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดหกสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
มันจะถูกไปไหมพี่
ไม่รู้เข้าเรื่องก่อน คือตอนนั้นเนี่ยจักรพรรดิซีซ่านึกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ อยากจะสำรวจจำนวนประชากร ก็เลยไปตามเฮโรด ที่ตอนนั้นเนี่ยปกครองชาวยิวอยู่ให้มาเข้าเฝ้า แล้วก็บอกให้ไป สำรวจจำนวนประชากรชาวยิวซะ
อืมเฮ้ยเดี๋ยวนะนุ่นเคยอ่านเจอรู้สึกว่าการสำรวจจำนวนประชากรครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกในโลกเลยนะ
ใช่คือก่อนหน้านี้ไม่มีครับแต่รู้แต่คือคิดอุตริอะไรกันก็ไม่รู้
อืม
อยู่ๆก็เพิ่งมาเริ่มมีตอนนี้
อ้าวแล้วเขาสำรวจจำนวนประชากรกันเพื่ออะไรอ่ะพี่โต
มันมีวัตถุประสงค์แอบแฝงการที่ โรมสั่งให้เฮโรดไปสำรวจจำนวนประชากรเนี่ยก็เพื่อว่า อาณาจักรโรมเนี่ยจะได้เก็บภาษีจากประชาชน
อืมมีมีแอบแฝง
เออคือก่อนหน้านี้ไม่มีแล้วอยู่ๆก็มาสั่งให้เก็บภาษีเงี้ย
อืม
ชาวบ้านธรรมดาก็เดือดร้อนกัน
อืม
เออนั่นแหละ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยกลับไปขึ้นทะเบียนที่บ้านเกิดของตนเอง ทุกคน
โห เขาก็ยากลำบากอยู่แล้ว
เออเดือดร้อน
ต้องเรียกให้ไปเสียภาษีอีกโห
เออ คือโดนทุกคนนะฮะ
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ไม่เว้นแม้กระทั่งโยเซฟด้วย
เอาเขาไปคนเดียวเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่ตอนนั้นเนี่ย โยเซฟก็ต้องพามารีไปด้วย
ฮะ พามารีไปด้วย
ใช่ อ่าฮะ
มารีท้องแก่แล้ว
ใช่
เดินทางก็ไกลแล้วเขาจะเดินไหวกันเหรอ
คือตอนนั้นเนี่ย โยเซฟก็พามารีเดินทางกลับบ้านเกิดที่กรุงเบธเลเฮม ระยะทางก็ประมาณเกือบร้อยร้อยโลได้เราอาจจะมองว่าร้อยโลโอ้ชิวๆสิวๆเดินทางไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแต่เราอย่าลืมสิว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
การเดินทางมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอย่างทุกวันนี้
อืมแล้วเขาเดินทางกันนานไหมพี่
โอ้ระยะทางขนาดนั้นถ้าในสมัยนั้นก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะฮะ
โห คงลำบากน่าดูเลยอ่ะพี่
ใช่ พอท้ายที่สุดมาถึงเบธเลเฮม ถึงแล้ว มารีก็เริ่มปวดท้องคลอด โยเซฟก็เลยต้องพามารีหาที่พักแต่เชื่อหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ผู้คนเนี่ยเดินทางกลับบ้านเกิดของตัวเองทำให้ที่พักเต็มหมดเลย ไม่มีที่พัก เหลือพอให้กับมารีกับโยเซฟได้พักเลย
อ้าวแล้วเขาจะไปพักกันที่ไหนอ่ะ
คือโยเซฟก็ต้องเดินเคาะตามประตูโรงแรมฮะว่าเนี่ยมีที่พักเหลือไหมมาโรงแรมแรก ก็ไม่มีที่พักเพราะที่พักเต็มหมดแล้ว
เฮ้ยโรงแรมต่อไปอาจจะมีก็ได้
เออไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวรอเขาไล่ พอมาอีกที่โรงแรมนึง เขาก็เห็นว่าเป็นคนจนไม่ต้อนรับซะงั้น
โอ้ เป็นคนจนนี่ก็โดนคนอื่น ไม่ต้อนรับ
ใช่
อืม
เพราะงั้นเนี่ยพระเยซูก็เลยเกิดมาแบบเข้าใจความ ความยากลำบากของคนจนเลยครับ
อื
แต่ก็ยังดีนะครับ
ม
พอมาจนถึงโรงแรมสุดท้ายเนี่ย เขาเห็นว่าเนี่ยโอ้ สามีภรรยาคู่นี้เดินทางมาไกล เอ่อผู้หญิงก็ท้องแก่ใกล้จะคลอดก็คงสงสารก็เลยให้ที่พัก
เออ
ได้ที่พักแล้ว
เฮ้ยก็ดีเลยที่มีที่พักแล้ว
เออ
อืมดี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 
เออได้พักในคอกสัตว์
ฮะ
ใช่
ได้ของสัตว์
ใช่นะครับในคอกสัตว์
เฮ้ย อยู่กันไปได้ไง
ก็นั่นสิ
เป็นขี้สัตว์
อ่าฮะ
สกปรก แล้วเขาจะนอนกันได้ยังไงอ่ะ
ก็คือตอนนั้นเนี่ย มารีกับโยเซฟไม่มีทางเลือกไงครับโรงแรมก็เต็มหมดแล้วมาสุดท้ายเนี่ย มารีก็เลยต้องคลอดบุตรในคอกสัตว์คืนนั้น แล้วก็นำพระเยซูมาพันผ้าอ้อมวางนอนไว้ในรางหญ้า เห็นไหมพระเยซูไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้แบบสบายๆเลย
โอ้ อืมแต่เดี๋ยวนะ ถ้าพระเยซูเป็นพระเจ้า
อือฮึ
แล้วทำไมพระเยซูไม่เลือกเกิดให้สบายกว่านี้แบบนี้มันยากลำบากไปไหมพี่
อือฮึ นั่นก็เพราะว่าพระเจ้าเคยบอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นเพื่อนคนจนไงครับ พระองค์รู้ว่า คนจนเนี่ยคือคนที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากบนโลกใบนี้ สิ่งที่พระองค์กำลังจะบอกเนี่ยก็คือว่าคนเรา ไม่สามารถรอด ด้วยทรัพย์สินหรือเงินทองที่มีแต่รอดด้วยพระเมตตาของพระเจ้าต่างหาก
โห ดูชีวิตของพระองค์ตั้งแต่แรกกับพี่โต แม่ของพระองค์นางมารี ก็โดนผู้คนดูถูกเหยียดหยาม พระองค์ก็เกิดในคอกสัตว์ เป็นกษัตริย์อะไรจะเลือกเกิดยากลำบากขนาดนี้อะพี่
ใช่ เรื่องยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในคืนนั้นเอง พระเจ้าก็ได้ส่งทูตสวรรค์มาบอกกับ ผู้เลี้ยงแกะ พวกเขา กำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาอยู่อย่างเงียบๆนอกกรุงเบธเลเฮม พระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาบอกว่ามีข่าวดีให้กับคนทั้งปวงในคืนนี้ อือฮึ
เอ่อน้องโตครับ
ครับ
วันนี้แกะเดี๋ยวคิวต่อไปจะออกแล้วครับรีบเข้ามาครับ
เออ
เฮ้ยแสดงแล้วเหรอ
เออต้องแสดงละเดี๋ยวเดี๋ยวไปแสดงก่อนครับ
เฮ้ยสู้ๆนะรอรอรอ แสดงได้ดีโอเคออกไปออกไปออกไปก่อนไปไปก่อนอย่าเพิ่งไป เออ
เฮ้ยยังอยู่นะ เฮ้ยเป็นไงวะวันนี้ กินข้าวยัง อ้าวแล้วแกะล่ะ เอาแกะแกะ แกะวันนี้ตัวใหญ่มาก สงสัยจะกินดีอยู่นี้เอาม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 า อ่า อ่า ดีดี ยากมาแล้วจะได้ตัวโตๆนะ เป็นไงตอนนี้พอแล้ว เดินไม่ครบเวที นั่นเสียงอะไรอ่ะ
อย่ากลัวเลย เพราะดูเถิด เรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลาย คือความปรีดียิ่งซึ่งจะมาถึงคนทั้งปวง เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลาย คือพระคริสต์เจ้ามาบังเกิดที่เมืองดาวิด นี้จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่านทั้งหลาย คือท่านจะได้พบพระกุมารพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุ ทั้งหลายที่พระองค์โปรดปรานนั้น
อุ้ยพี่แสดงดีมากค่ะพี่โต
เออขอบคุณ
เฮ้ยไหวไหมหายใจ
อืม
ค่อยหนึ่งสองสามฮึบ โอเคโอเคเหมือนเดิมแล้วโอเคโอเคโอเค
โอเคขอบคุณมาก
เฮ้ยเมื่อกี้เห็น
อืม
แกะตัวโตมากเลยกินอะไรเข้าไปอ่ะ
อ๋อ นั่นก็เพราะว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยฮะเป็นประเทศที่พระเจ้าอวยพรให้มีการเกษตรอุดมสมบูรณ์ ดินดี หญ้าดีแกะเลย jumbo size อย่างนั้นแหละ ใช่
สงสัยจะกินหญ้าเยอะเนาะ อ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้นุ่นเห็นอะทูตสวรรค์เขามาบอกคนเลี้ยงแกะให้ไปหาพระเยซูใช่ไหมแล้วคนเลี้ยงแกะเขาจะไปเจอพระเยซูได้ยังไงอะ
เออ ใช่ อ่าฮะ เขาก็คงไปเดินเคาะตามประตูโรงแรมเนี่ยแหละฮะไปถามว่า เออเนี่ย ทารกที่คลอดในรางหญ้าอยู่ที่ไหนจนสุดท้ายพระเจ้าก็ได้นำเขาไปพบกับพระเยซู นอนอยู่ในรางหญ้า พวกเขาก็ก้มนมัสการแล้วก็ประกาศข่าวดีให้กับทุกคนที่เขารู้จัก
อืม
หืม
เรื่องราวทั้งหมดเหล่าเหล่านี้นี่ เป็นเรื่องราวของวันคริสต์มาสใช่ไหม
ใช่
อืมแต่เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นในอิสราเอลแล้วมันถูกประกาศไปทั่วโลกได้ไงอ่ะพี่
อ่าฮะ ก็เป็นคำถามที่ดีครับ ในวันที่พระเยซูบังเกิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะเป็นเรื่องใหญ่เลยรู้หรือเปล่าในคืนนั้นเนี่ย มีดาวดวงใหญ่ มาปรากฏบนท้องฟ้า มาแล้วดาว
ดาวใหญ่มาก
เออถึงขนาดที่ว่าดาวดวงเนี้ยนำนักปราชญ์ จากแดนไกล ให้ตามดาวดวงนั้น มาจนถึงประเทศอิสราเอล เพราะนักปราชญ์พวกนั้นเขารู้ความหมายของดาว ว่าหมายถึงการบังเกิดของพระเมสสิยา เขาจึงนำเครื่องบูชามาถวาย
โอ้โห แล้วนุ่นจะเจอดาวดวงนั้นได้ไหมอ่ะตอนเนี้ย
ก็คงไม่มีใครรู้ครับเพราะว่าไม่ได้มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือมีอำนาจมืดพยายามขัดขวาง คือเมื่อนักปราชญ์เดินทางมาถึงเยรูซาเล็มแล้วก็เข้าเฝ้ากับเฮโรดแล้วก็ถามว่า กษัตริย์ กษัตริย์ที่เพิ่งเกิดเนี่ยอยู่ที่ไหน พอเฮโรดรู้อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยว่าสิ่งที่ตัวเองกลัวเนี่ยมาถึงแล้ว ก็วุ่นวายใจมาก จึงตามนักปราชญ์มาเข้าเฝ้าแล้วก็ซักถาม ถามว่าเนี่ยกษัตริย์ชาวยิวที่เพิ่งเกิดอยู่ไหนเราจะได้ไปนมัสการบ้างอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วเนี่ยมีวัตถุประสงค์อื่นแอบแฝงอยู่
อะไรอ่ะเฮ้ยรู้ละ ต้องไปตามล่า
อืม
ฆ่าพระเยซูแน่ๆเลย
ใช่
เคยดูในหนังบ่อยๆมันเป็นแนวนี้ตลอด
เออประมาณเออประมาณนั้นแหละ
อ้าวงั้นก็แย่สิ
อืม
แล้ว ตอนนั้นครอบครัวของพระเยซูอยู่ที่ไหนกันน่ะ
ตอนนั้นเนี่ย พระเยซูอาศัยอยู่ที่ นาซาเรต หลังจากที่ หลังจากที่นักปราชญ์ ได้เข้าเฝ้ากับเฮโรดแล้วดาวดวงเดิมตรงนั้นแหละ ก็ได้พาพวกเขาไปยังบ้านของพระเยซู ดูเขาตามดาวไปแล้ว พอมาถึงบ้านของพระเยซูเขาก็พบกับพระเยซูแล้วก็ได้ถวายของที่เขานำมาถวายด้วยซึ่งนั่นก็คือทองคำ กำยาน และก็มดยอก
โหมีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ หลังจากนั้น ในระหว่างที่เขากำลังจะเดินทางกลับ นักปราชญ์ กลับได้แล้ว
นักปราชญ์กลับได้แล้วเขาเรียกนะ
ยิงกบฏเกินไปก็อย่างนี้แหละ ระหว่างที่นักปราชญ์กำลังเดินทางกลับดินแดน ก็มีทูตสวรรค์ มาปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาแล้วก็บอกว่าอย่ากลับไปหาเฮโรดเลย พวกเขา ก็เลยใช้เส้นทางอื่นกลับดินแดนของเขาไป
อ้าว
อือฮึ
แล้ว เฮโรดบอกให้นักปราชญ์กลับไปหาเฮโรดใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเขาไม่กลับไปแล้วเฮโรดทำไงอ่ะ
โอ้พอตอนนั้นเฮโรดเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองคิดก็เริ่มโกรธละเริ่มวุ่นวายใจแล้ว
อืม แล้ว ทำไงต่อ
คือหลังจากนั้นเนี่ย ทูตสวรรค์ก็มาบอกกับโยเซฟว่าให้พาพระเยซู หนีไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์ พระเยซูจึงปลอดภัยจากการคุกคามของเฮโรด
อืม แล้วพระเยซูปลอดภัยแล้วเรื่องก็จบแล้วดิ
อ๋อยังยังคือพอหลังจากพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเฮโรดรู้อย่างนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งปี๊ดแตกเข้าไปใหญ่เลยครับคราวนี้โกรธมากทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่ตัวเองคิดก็เลยตัดสินปัญหา โดยการสั่งฆ่าเด็กผู้ชายชาวยิวทุกคนที่เกิดขึ้นหลังจากที่ดาวดวงนั้นปรากฏ ดูสิ วุ่นวายมาก เหมือนไล่จับอะไรสักอย่าง
โอ้
ซึ่งช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ น่าเศร้ามากสำหรับชาวยิว
โอ้
อือฮึ
โส เรื่องนี้มัน น่ากลัวอะพี่ มีการเสียเลือดเสียเนื้อฆ่าเด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันโหดมากอะแล้ว มันเป็นเรื่องราวโหดร้ายอย่างนี้แล้วกลายเป็นข่าวดีให้คนทั้งโลกได้ไงอะ
คืออย่างที่บอกนะครับ มีอำนาจไม่ดีพยายามขัดขวางไม่ให้โลกนี้ได้รับความรอด พระเยซูเกิดมาบนโลกนี้เพื่อทำหน้าที่หนึ่งซึ่งก็คือเป็นพระเจ้าที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อล้างผิดบาปของมนุษย์ พระเยซูบนโลกนี้ จบลงด้วยการตายบนไม้กางเขนแต่สามวัน สามวันหลังจากนั้นพระองค์ก็ฟื้นขึ้นมาซึ่งนั่นแหละก็คือการกำจัดความตาย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จริงๆเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจริง และไม่ใช่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นอย่างที่หลายๆคนกล่าวหาซึ่งถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆเราก็จะพบเรื่องนี้อยู่ในประวัติศาสตร์ด้วย
อืมใช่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 ตอนเด็กๆอ่ะลูกก็เรียนเรื่องราวของพระเยซูการบังเกิดของพระเยซู อืม วันนี้ได้มารู้เรื่องราวแท้จริงเหล่านี้นี่แบบสุดยอดอ่ะพี่เออแต่เดี๋ยวนะพอนึกถึงวันคริสต์มาสอ่ะลูกก็นึกถึงการแต่งตัวที่แบบแต่ละคนแบบมีสีเขียวสีแดงกันอ่ะ มันแบบน่ารักอะพี่แต่แบบอยากรู้ว่า ทำไมคริสต์มาสต้องเป็นสีเขียวกับสีแดงด้วยอะ
สองสีนี้มีความหมายครับสีแดงเนี่ยหมายถึงพระโลหิตของพระเจ้าที่ถูกหลั่งออกเพื่อล้างผิดบาปของมนุษย์ ส่วนสีเขียวเนี่ยมีความหมายถึงชีวิตนิรันดร์ที่เราจะได้รับเมื่อเรายอมเปิดประตูชีวิตให้กับพระเยซู พระเยซูเป็นเหมือนของขวัญให้กับโลกใบนี้ มีข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่า เพราะพระเจ้าทรงรักโลก จึงประทานพระบุตรพระองค์เดียวของพระองค์ให้กับโลกใบนี้ เพื่อผู้ที่วางใจในพระองค์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ การเชื่อในพระองค์นั่นแหละ ก็คือการยอมเปิดประตูชีวิต ให้กับพระเยซู ซึ่งไม่สายเกินไป พระเยซูไม่ได้ต้องการที่โรงแรมหรือที่พักใดๆพระองค์ต้องการเพียงแค่พื้นที่ในจิตใจของเรา ให้พระองค์ได้เข้าไปพักพิง ซึ่งถ้าเกิดว่า ใครให้ที่พักกับพระองค์คนนั้นก็จะได้รับความรอด
อืมขอบคุณพี่โตมากเลยนะที่ เอาเรื่องราวมหัศจรรย์เหล่านี้มาเล่าให้นุ่นฟังอ่ะโอ้คริสต์มาสเนี้ยนุ่นก็อยากจะเปิดใจให้พระเจ้าเหมือนกันนะ
ไม่สายเกินไปครับตอนนี้ยังทันตอนนี้ก็ทัน
เออเออตอนนี้ไม่สายตอนนี้เย็นแล้ว
เออจะสองทุ่มแล้วเนี่ย
เออ
เอ้า นั่นนาฬิกาเหรอฉันนึกว่ากำไร
นาฬิกาสิพี่
โอ้โหไม่เคยเห็น เมื่อสองพันปีที่แล้วไม่มีอะไรแบบนี้
นี่พี่ยังติดอยู่กับบทเก่าอยู่เหรอ
สงสัยอินไปหน่อย
เออ ถ้างั้นตอนนี้ไม่สายใช่ไหม
ใช่ไม่สาย
งั้นเราไปหาพระเยซูกันเถอะโอเคไปจบแล้วเราไปหาพระเยซูกันเถอะไป
ไป